เอาไว้ทำมโหสถ
มึงบ้านะ ขึ้นของราชอะไรฮะสอนสิงห์
เสด็จพี่ เสด็จพี่ต้องขึ้นครองราชย์ปกครองแผ่นดินเทพรังสรรค์เสด็จพี่ต้องฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวนศึกษาตำรับตำราพิชัยยุทธพิชัยสงคราม
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้
ไม่ใช่มาแต่งหน้าทาปากทาเล็บทำตัวกระตุ้งกระติ้งแบบนี้
ฉันศึกษาอยู่ตอนนี้
เลิกเลย
เลิกอะไร
เลิกเป็นกระเทยเดี๋ยวนี้เลย
เลิกไม่ได้เสียชาติเกิดเกิดไปงี้แล้วมันขาดทุนค่ะ
เสด็จพี่จะเลิกหรือว่าไม่เลิก
เอาบอกไม่เลิกก็ไม่เลิกไง
ถ้าไม่เลิกก็ไม่ต้องมาคุยกันเลยนะอีมิก
อุ้ย อุ้ยเธอ เฮ้ยงั้นเดี๋ยวไปทำเล็บกันอุ้ยตายแล้ว
เฮ้ยร้านไหนอะ
ร้านนี้เลยตรงนี้เลยแค่นี้
ได้
ดีทำผมด้วยเธอ
ดี
ที่นี่ใครอ่ะ
กระเทยบ้าพระเครื่อง
กระเทยพุทธคุณ ทำไมรูปร่าง
นี่อย่ามาเลอะเทอะก่อนเพื่อน
เลิกเลยทั้งคู่เลย
นี่
นี่
หยุด
ไอ้น้อง
หยุด
ฮะ
ชื่ออะไรนะ
น้อง
น้อง
โอ้ยน้อง
พี่ เล่นกันเร็วๆนะเดี๋ยว
ทำไม
น้องต้องรีบไปส่งต่อ น้องไหนเนี่ย
นี่มึงถอดชุดเลยเปลี่ยนชุดเลยนะให้มาเฝ้าเสด็จพี่ให้มาซ้อมเพลงดาบเพลงทวนกันนี่โอ้โหไม่มี
นี่ นี่
ก็ไม่ได้เสียหายนี่ก็เป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้เดือดร้อนนะ
ใครห้ามใคร ที่กระหม่อมฉันมาวันนี้เนี่ยกระหม่อมฉันจะมาสอนเสด็จพี่สอนเพลงดาบเพลงทวนด้วยตัวกระหม่อมฉันเองเลย ใช้ทหารคนอื่นไม่ได้เลย
ไม่ได้นะเดี๋ยว
ให้มากี่คนนี่ก็ลาออกจากทหารไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่ต้องเดี๋ยว
ก็อยู่ไม่ได้เองไง
มือด้านเดี๋ยวมือด้านเนี่ยเลยภาพ
รับดาบไปเลยไม่ยัง
ว้าย มาทิ่มอะไรขนาดนี้เนี่ย
กระหม่อมฉันบอกว่าให้รับดาบ
ว้าย นี่ก็มาทิ่มแล้วมันทู่นะมันเจ็บนะ
เสด็จพี่
เล่
จะรับดาบเอาไปกระหม่อมฉันจะ
ว้าย ไม่เอา
โอ้
เฮ้ย
โอ้ย จะไปถึงคอหอยเลยมั้ง
ไม่
ไม่อะดิ
นี่ จุดเลยจุดเลยไม่ชอบเลยดูที่น่ะมาบังคับจิตใจกันตลอด
อะไร
นี่ นี่
ทุเรศเธอ
เป็นไรอะเธอ
เสด็จพี่
ไม่เอาไม่เอาไม่ยุ่ง
กระหม่อมฉันจะสอนเพลงดาบเพลงทวนให้เสด็จพี่จะยอม
มึงจะไปจับอะไรของเขา
ชอบแบบไฟอย่างเงี้ยชอบ
เสด็จพี่จะยอมหรือไม่ยอม
บอกไม่ก็ไม่ไง
ถ้าไม่ยอมแล้วจะปรำ
อุ้ยตายอุ้ยตาย
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ยผู้ชายจะปั้มมาฮะเฮ้ยช่วยด้วย
จะถีบเป็นนู่นเลย
กู
ตัวอะไรมึงออกเยอะแล้วนะ
ตกใจ
ถ้าไม่ยอมแล้วจะปรำ
อุ้ยตายแล้ว
แล้วจะปรำให้หนักใจ
อุ้ยตายจะเสียสาวแล้วชีวิตโอ๊ยตายแล้ว
มา
ไปเลย
ดึงขาไว้
อุ้ยใครมาป้ามอ่ะ
ไปล้างหน้าไว้
อีถั่วดำไม่ยอมจะปรำจริง
อุ้ยปากดี คุณแม่คุณแม่เจ้าขาคุณแม่เจ้าขาอุ้ยตายแล้วอุ้ยดูพี่น้องไปป้าไม่ได้เดี๋ยวโฟนหน้าไม่ติดเลยเธอ
ยอมหรือเปล่า
ไม่เอาไม่เอานี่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 ช่วยด้วยช่วยด้วยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนี้ไฟเป็นด้วยอุ้ยขนลุกขนลุก นี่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 